ออร่าคืออะไร เป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายท่านอยากรู้ใช่ไหมคะ วันนี้หญิงจะมาให้คำตอบค่ะ พลังงานออร่าเป็นคลื่นพลังรัศมีของมนุษย์ กายแสงของมนุษย์นั่นเองค่ะ มีลักษณะเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบร่างกายมนุษย์ ประกอบด้วยคลื่นไฟฟ้า คลื่นพลังงานแม่เหล็ก แสงสีและความร้อน สามารถประเมินและวัดด้วยเครื่องที่แปลผลออกมาเป็นสีต่างๆของออร่า และเครื่องวัดออร่าก็อยู่ในมือของครูหญิงแล้วค่ะ Healy เราจะเชื่อมต่อ Healy ด้วยแอปพลิเคชันนะคะ และมาที่ออร่า เราจะตรวจออร่ากันเลยค่ะ และนี่ก็คือบันทึกออร่าของเรานะคะ เราจะใช้วิธีการไวเวท เรามาตรวจออร่ากันค่ะ ให้เครื่องเชื่อมต่อกันนะคะ Healy เป็นเทคโนโลยีของประเทศเยอรมันในการตรวจออร่ากัน เรามาตีความกันเลยค่ะ ตอนนี้แสงรอบตัวครูหญิงเป็นแบบนี้นะคะ ว้าว เห็นไหมคะ กลางกระหม่อมสูง 99 เลย ตรงนี้มีข้อมูลนะคะ ที่เราจะรู้ว่ารัศมีเราเบื้องต้นแค่นี้ก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ เขียนคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ กดติดตามครูหญิงไว้เลยนะคะ ครูหญิงจะพามาปล่อยออร่าค่ะ ด้วยเครื่อง Healy